สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะซอฟกำลังได้ข่าวมาว่าน้องๆมปลายนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆมหกเนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วงสอบแอดมิชชั่นหรือสอบเข้ามหาลัยอ่ามันเลยทำให้ซอฟนะคะ นึกถึงตัวเองย้อนกลับไปสมัยเอิ่มอยู่มหกนะคะซอฟจำได้แม่นเลยค่ะว่าชีวิตมัธยมปลายเนี่ยเป็นอะไรที่แบบที่สุดของชีวิตอะนับตั้งแต่สอบเลยซอฟว่าสอบเนี่ยเยอะที่สุด มีอะไรบ้างก็ไม่รู้สารพัดนะคะ o-net gat pat หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดยังไม่นับแบบอีกสอบนอกเหนืออีกสารพัดเลยนะคะ พอสอบเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยแน่นอนค่ะ สิ่งที่ตามมา เราก็ต้องอ่านหนังสือสอบหนักสุดๆ เรื่องกินก็เยอะที่สุด ตอนนั้นเนี่ยกิเลสก็หนาที่สุด ไม่ ฉันต้องอ่านหนังสือสอบ และยังต้องไขว่คว้าสุดๆ ตั้งใจเรียนสู้
ต่อมาสุดท้ายค่ะ how performance requirements are calculated before an event นะ performance ก็คือ
เป็นไงบ้างคะน้องซอฟ
output อะเนาะคำว่าการแสดงถูกป่ะแต่เขาบอก
ครูพี่กิฟต์คุณครูคะหนูจำคำศัพท์ไม่ได้เลยค่ะ คุณครูมีเทคนิคยังไงให้หนูสามารถจำคำศัพท์ได้แม่นๆบ้างไหมคะ
ก็จริงๆแล้วภาษาอังกฤษนะคะไม่ยากนะในการจำศัพท์เนี่ยครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะการเอาคำศัพท์มาแล้วก็มาทำให้เป็นคำพ้องเสียงในภาษาไทยเพื่อจะให้เราจำง่ายขึ้นเช่นคำว่า serendipity C เรื่องดีผิดที่ serendipity แปลว่าการเจอเรื่องดีโดยบังเอิญค่ะ
อื
อื
ม
ม
นั่นแหละค่ะ และชีวิตเราก็จะวนลูปอยู่อย่างเนี้ย อ่านหนังสือสอบหนักที่สุด กินก็หนักที่สุด กิเลสเหรอโหยหนักสุดๆเลยอะเบื่ออยากเล่นเกม อ่านมาทั้งวันแล้วว่าเล่นสักนิดดีไหม ไม่ได้ ฉันต้องอ่านหนังสือสอบสิ ใจเย็นใจเย็นสมาธิ อ่านหนังสือสอบก่อน แถมยังต้องไขว่คว้าสุดๆ
เสียงที่เปล่งออกมาแต่ละครั้งครับอาจมีความหมายหรือไม่มีความหมาย
เป็นยังไงบ้าง
ครูพี่หมุย
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะคุณครูคะถ้าหนูเรียนสายศิลป์มาแล้วหนูอยากสอบเข้าคณะสายวิทย์จะได้ไหมคะ
บ ครับ โอ้ถึงว่าเห็นเครียดอยู่เลย จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ว่าน้องจะเรียนสายวิทย์หรือสายศิลป์ก็ตามเนี่ยสามารถที่จะสลับสายกันได้ เด็กวิทย์ก็สามารถ add เข้าคณะศิลป์ เด็กศิลป์ก็สามารถ add เข้าคณะวิทย์ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเด็กวิทย์หรือเด็กศิลป์เนี่ยก็สามารถที่จะเรียนสลับสายกันได้ครับ
ปะลุยต่อ อ่านหนังสือสอบก็หนักสุดๆ โอ้โห กินนี่ก็กินสุดๆๆๆเลยอะ อือหือกิเลสนี่อย่าพูดถึง หนาสุดๆเลย ไม่ สติสติอ่านหนังสือสอบสิคะ อุ้ยตอนนั้นนะต้องไขว่คว้าความรู้สุดๆ
เพราะฉะนั้นแสดงว่า A บวก B
โอ้ยเลขยากจังเลยอะเทมาเลยดีกว่า
เทไม่ได้เด็ดขาดนะครับน้อง เทไม่ได้เด็ดขาดนะครับน้องซอฟถ้าน้องซอฟยังต้องใช้คณิตศาสตร์ในการสอบเข้าอยู่
ครูพี่เอ๋สวัสดีค่ะ แต่คุณครูคะเลขมันยากมากเลยค่ะ คุณครูพอจะมีสูตรลัดให้หนูทำข้อสอบได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำไหมคะ
ซอฟอย่าพูดถึงสูตรลัดกับข้อสอบแบบ PAT หนึ่งนะครับน้องเพราะว่า PAT หนึ่งเนี่ยมันใช้สูตรลัดไม่ได้มานานแล้วน้อยข้อมากๆที่จะใช้สูตรลัดได้นะครับน้องทุกคนจำไว้นะครับถ้าเกิดว่าน้องจะต้องเจอกับข้อสอบยากอย่างข้อสอบ PAT หนึ่งนะครับ PAT หนึ่งไม่เคยง่ายนะครับทำใจไว้ก่อนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะพิชิต PAT หนึ่งได้นะครับจำไว้เลยมีสองหลักการด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือน้องต้องเรียนทุกบทอย่างเข้าใจและมีเทคนิคในการทำโจทย์นะครับและสองนะครับข้อสอบเก่าครับข้อสอบเก่าสำคัญมากๆนะครับเราจะต้องทำเยอะๆจนเกิดทักษะที่เชี่ยวชาญนั่นเองนะครับยังไงก็ตามพี่เอเอาใจช่วยทุกคนนะครับจำไว้นะครับท่องไปข้อสอบเก่าข้อสอบเก่าข้อสอบเก่านะครับทุกคนสู้ๆครับ
เคยมีคนบอกว่าชีวิตม.ปลายมันเหนื่อยสุดๆ เฮ้ยนี่ไม่เถียงเลยนะเนี่ย โอ๊ยอ่านหนังสือก็หนักสุดๆไม่ไหวแล้วอะอ่านจนหัวฟูเลยนี่หัวยุ่งไปหมดเลยเรื่องกินก็กินเยอะสุดๆแป๊บๆก็หิวอะกินเข้าไปเผลอแวบหัวว่างไม่ได้กิเลสนี่หนาสุดๆมาหลายวันแล้วว่ะอยากจะเล่นเกมเฮ้ยพักผ่อนคลายเครียดไม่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 ได้ฉันต้องอ่านหนังสือสอบสิสติอนาคตต้องมาก่อนอนาคตก็ต้องอีกไกลแล้วนะเล่นเกมก็ดีนะเพื่อนก็ชวนเฮ้ยไม่ดีกว่าต้องอ่านหนังสือสอบหรือเล่นเกมดีอะเพื่อนก็ชวนมาไม่ดีกว่าได้เอาต้องอ่านหนังสือสอบเฮ้ยเล่นเกมก็อยากเล่นเฮ้ยไม่เอาไม่เอาดีกว่าเล่นเกมไม่เอาเล่นเกมนี้ไหมไม่ดีกว่าเล่นเกมไม่เอ้ยเอาไงดีอะ อุ้ยแล้วก็ต้องไขว่คว้าสุดๆแย่แน่เลยทำไงเนี่ยโอ้ยอีกคืบเลยยังไม่ได้อ่านสักกนาเลยอะ
ว่าไงเรา
ครูพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูคะตอนนี้หนูเครียดมากเลยค่ะหนูอ่านหนังสือสอบไม่ทันแน่ๆเลยคุณครูพอจะมีเทคนิคแนะนำไหมคะ
จริงๆไม่ว่าเราหรือเพื่อนก็อ่านไม่ทันกันทั้งนั้นเลยนะแต่ว่าประเด็นตอนนี้เนี่ยเวลาเหลือน้อยมากต้องคัดเอาเนื้อเนื้อแก่นๆแล้วตัดส่วนที่ไม่สำคัญออกไปติวกับพี่เดี๋ยวพี่ช่วย
ได้เหรอคะพี่
ได้สิครับก็ไปเจอกันนะครับในงานทบทวนความรู้สู่มหาวิทยาลัยกับสหพัฒน์นะครับครั้งที่สิบเก้างานเดียวจบครบทุกวิชาเดี๋ยวพี่จัดเต็มให้ครับ
โหติวเข้มทุกวิชายกท็อปอาจารย์ดังเจาะลึกทุกข้อสอบพร้อมถ่ายทอดสดติวพร้อมกันทั่วประเทศที่เดียวจบครบทุกวิชาสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ตามลิงก์นี้เลยนะคะอย่าลืมชวนเพื่อนๆทุกคนมาติวด้วยกันเยอะๆนะคะสู้ๆ